ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะพาท่านชมมอเตอร์เวย์นะ สุดเส้นทางถนนสายมอเตอร์เวย์ครับท่านผู้ชมครับที่นครราชสีมาเป็นช่วงทางลงครับ ครับทดสอบการลองวิ่งครับทดสอบลองวิ่งนะฮะบนถนนมอเตอร์เวย์หรือทางหลวงพิเศษ ช่วงทางลง นะฮะที่จะไปนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับจากตรง สะพานข้ามคลองนะฮะ สะพานข้ามคลองชลประทานที่นะฮะ อำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชม เราจะวิ่งตรงสู่นะฮะทางลงหรือสิ้นสุดทางหลวงมอเตอร์เวย์ครับ บ่ายบางปะอินครับท่านผู้ชมครับ ที่เราวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเป็น เส้นทางของมอเตอร์เวย์ ที่จะเปิดให้ใช้บริการในอนาคตครับท่านผู้ชม ช่วงที่นครราชสีมาครับท่านผู้ชมตอนนี้สาธารณสาธารณูปโภคอย่างเช่นระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หรือไฟส่องนำทางนี่เองครับท่านผู้ชมครับ ทางเส้นนี้ยังไม่เปิดให้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์หรือเปิดเปิดเปิดให้ใช้เป็นทางการนะครับ เราขึ้นมาแอบวิ่งครับท่านผู้ชมครับมาทดลองวิ่งดูนะที่ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ จุดสิ้นสุดทางที่นครราชสีมาครับ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ชมการก่อสร้างตรงจุดทางนะฮะ ลงที่นครราชสีมา นะฮะ การติดตั้งเสร็จการการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าจะเป็นแนวสะพานครับท่านผู้ชม สะพานตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามในส่วนของเอ่อคลองชลประทาน นะที่สามารถผันน้ำให้กับเอ่อชาวบ้านอยู่ละแวกแถวบ้านทุ่งกระโดนครับท่านผู้ชม นี่ครับบริเวณบ้านทุ่งกระโดนครับ ครับตรงนี้เขาเรียกว่าคลองมะกอกครับท่านผู้ชม ข้างตรงนี้นะข้างใต้นี้จะเป็นสะพานผันน้ำเอาน้ำไปใช้ทางด้านการเกษตร ของคนแถวหมู่บ้านทุ่งกระโดนครับทำการเกษตรครับ พอลงสะพานตรงนี้ไปอีกไม่เกินสามกิโลครับท่านผู้ชมก็จะถึงช่วงทางลง เอ่อเมืองนครราชสีมาครับหรือจุดสิ้นสุดมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษสายบางประอิน-โคราชครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังทดลองวิ่งนะอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงสั้นๆครับท่านผู้ชม ช่วงสั้นๆเป็นช่วงของทางลงนครราชสีมาครับจุดสิ้นสุดทางมอเตอร์เวย์ที่นครราชสีมา ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้านะครับเป็นป้ายบ่งบอกถึงจุดสิ้นสุดทางมอเตอร์เวย์ครับ หรือทางหลวงบางประอิน-โคราชครับนะที่นครราชสีมาครับ ป้ายจะบ่งบอกว่าท่านจะไปทางไหนจะไปยังไงนะให้ดูป้ายนี้ครับท่านผู้ชม นะ อย่างป้ายเขียนไว้นะครับถ้าชิดซ้ายนะครับท่านผู้ชมท่านจะสามารถเดินทางไปถนนมิตรภาพไปทางขอนแก่นครับอุดรธานีหนองคายได้ครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าท่านตรงไปจะไปขึ้นไปขึ้นทางต่างระดับนะตรงไปให้ไปลงที่นครราชสีมาครับ ทางที่ตรงไปนี้จะเป็นทางนะฮะ ต่างระดับครับท่านผู้ชม ดีครับ จุดทางลงถนนมอเตอร์เวย์ที่นครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ นะซ้ายนะครับก็คือถนนมิตรภาพขอนแก่นครับท่านผู้ชม ในส่วนของเอ่อตรงไปท่านสามารถไปนครราชสีมาไปปักธงชัยได้ครับท่านผู้ชม ตรงไปครับท่านผู้ชมตรงไปก็คือเป็นทางหลวง ต่างระดับครับท่านผู้ชมทางหลวงมอเตอร์เวย์ต่างระดับครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้านั่นนะครับเป็นเมืองนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ จุดทางลงครับท่านผู้ชม นะมาบรรจบที่ถนนมิตรภาพขา นะขาเข้ากรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับ